คือเวลาเราจะหาค่า pH นะครับของตัวนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเกลือนะ อ่าแล้วเราต้องรู้ว่า Na เนี่ยนะครับมันมาจาก เอ็น เอ โอ เอช นะครับซึ่งเป็นเบสแก่นะครับ ส่วน ซี เอ็น เนี่ยนะครับจะมาจากกรดอ่อน นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของ pH ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมันต้องสูงกว่าเจ็ดแน่นอนนะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะแต่ถ้าเกิดเราจะหาจริงๆนะครับ เราจะต้องเอาส่วนที่มัน มันมาจากตัวอ่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้มันคือกรดอ่อนนะครับ เอาเฉพาะตัวอ่อนมานะครับ ก็คือ ซี เอ็น นั่นเองนะครับ อ่า ซี เอ็น ลบนะครับ ส่วน Na เนี่ยมันมาจาก จากเบสแก่ไม่ต้องเอามานะครับ เอาตัวนี้นะครับมาละลายในน้ำนะครับ ครับอันนี้นะครับแล้วเราก็เขียนปฏิกิริยานะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะครับ อ่าเกลือนะครับทำปฏิกิริยากับน้ำด้วยไฮโดรไลซิสนะครับ อันนี้ก็จะ ให้ไฮโดรเจนนะครับ กลายเป็น เอช ซี เอ็น อ่าส่วนน้ำเนี่ยเสียโปรตอนเสีย H บวกไปหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเหลือเป็น OH ลบ ซึ่งจะเห็นว่านะครับตรงนี้มันเกิด OH ลบนะครับ ที่ฝั่ง ขวามือนะครับงั้น K ตรงนี้นะใน ในตามหลักการแล้วมันคือ เค บี นั่นเองนะครับ มันคือ เค บี นะถ้าเกิด OH ลบนะครับจะเป็น เค บี นะถ้าเกิด เอช สาม โอ บวกนะครับจะเป็น เค เอ นะครับแต่เนื่องจากว่านะครับตรงนี้มันทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับงั้น เค บี ตรงนี้นะครับ อีกชื่อหนึ่งของมันนะก็คือ K hydrolysis นั่นเองนะครับ เค เอช นะครับตรงนี้ก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ทีนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับพี่ตุ๊กก็จะบอกว่านะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้อยากให้สรุปเป็นสูตรออกมาเลยนะครับ เพราะว่านะครับเวลาอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยมันต้องการความเร็วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็คือนะครับ ที่สมดุลเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเท่ากันนะ นะตรงนี้จะเป็น x นะครับ ตรงนี้จะเป็น x เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะบอกว่านะมันก็คือนะครับเป็น OH กำลังสอง นะครับหารด้วยนะครับ น้ำเนี่ยจะไม่คิดนะครับ น้ำจะไม่คิดอยู่ในค่าของที่สมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นจะเอาเฉพาะนะครับ ความเข้มข้นของของเกลือตรงนี้เท่านั้นนะครับ พี่ตุ๊กก็มาเขียนไว้เป็นตัวส่วนข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้น พี่ตุ๊กขอใช้เป็น C ห้อยศูนย์กันแล้วกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นความเข้มข้นนะครับของของเกลือนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราจะสรุปนะครับเป็นสูตรนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ ทุกเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ตุ๊กก็ย้าย ซี ศูนย์ เข้าไปคูณนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ถอดรูทไปนะครับ ทุกคนก็จะจำแบบนี้นะครับ ก็จะสรุปเป็นสูตรได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือนะครับความข้นของ OH ลบนะครับเท่ากับ square root นะครับ เค บี นะครับ และในที่นี้นะครับโจทย์เขาให้ เค บี ของ ซี เอ็น ลบมานะครับ ในนิยามมันก็คือ เค บี เอง หรือจะใช้เป็น เค เอช ก็ได้นะครับ K hydrolysis ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่จุดที่จะงงอีกอย่างก็คือว่านะครับ บางครั้งเนี่ยโจทย์อาจจะไม่ให้ เค บี ของ ซี เอ็น ลบมานะครับ แต่โจทย์ไปให้นะครับ เค เอ ของตัวนี้มานะครับ เนี่ยตรงนี้จะต้องระวังนะครับ ถ้าโจทย์ไปให้ เค เอ ของตัวนี้มานะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือนะครับ เนื่องจากว่า เอช ซี เอ็น นะครับกับ ซี เอ็น ลบเนี่ยมันเป็น มันเป็นคู่กรดเบสกันนะครับ นะมันเป็นคู่กรดเบสกันนะครับสองตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่ได้ เค บี ของ ซี เอ็น ลบมานะครับเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น เค ดับเบิลยู ส่วน เค เอ นะครับเปลี่ยนให้เป็น เค ดับเบิลยู ส่วน เค เอ ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนสรุปไว้นะครับให้ให้ดีนะครับถึงเวลาเวลาอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยทุกอย่างจะต้อง จะต้องราบรื่นนะครับและต้องเร็วนะครับ ทำความเข้าใจให้ดีนะครับเกลือนะครับ ละลายน้ำนะครับก็จะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสขึ้นนะครับ ถ้าโจทย์ให้ เค บี มาก็ใช้เลยนะครับแต่ถ้าให้ เค เอ ของ ของคู่กรดของมันมานะครับ ซึ่ง หมายถึง เอช ซี เอ็น นั่นเองนะครับก็ ให้ใช้เป็น เค ดับเบิลยู ส่วน เค เอ